เป็นอะไรนะ Glass Bridge ของ Nina Tsuen Wan Hotel ว้าว ข้างล่างจะเป็นพื้นดินเลย
ไม่ค่อยเห็น
นี่คือชั้น 41 ใช่ไหมฮะ
ใช่
ว้าว
แต่ยังไม่ค่อยเห็นอะไรมากแล้วเพราะตรงนี้มันหนาวแล้วข้างล่างมันร้อน
ใช่ แต่ก็มองเห็นนะ ว้าว สูงอยู่เหมือนกันแหละ
อันนี้เห็นชัด
อ๋ออันนั้นเห็นชัด
เห็นถนนข้างล่าง
ว้าว ดูสิโอ้โหสูงมาก ๆ เลยนะ 41 ชั้น Nina Tsuen Wan Hotel สูงเป็นอันดับ 6 ฮะ ในฮ่องกง